สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
ฝุ่นฝุ่นนะคะ แล้วก็วันเดอร์เกนนะคะ
วันเกตค่ะ วันนี้มี2ช่องเลยเนาะ วันนี้เราถ่าย
ใช่ใช่
ด้วยกันนะคะ ครั้งแรก <laughs> เมื่อวานนี้ที่เราไปปาร์คมาเนาะ
ใช่ใช่
แล้วเราก็ไปเข้าร้านนี้มานะคะ ชื่อร้านว่า
Sweet Shop
Sweet Shop Sweet Life
พลา Sweet Shop ใช่
นี่นะคะ เราก็ได้พวกนี้มา
เออ เป็นขนมนะคะ ก็จะมีเป็นแบบช็อกโกแลต แล้วก็เป็นพวกเยลลี่นะคะ แล้วก็ที่ฮิตกันเลยก็คือเป็นเยลลี่ลูกตา
นี่
อันนี้ เห็นไหมโอ้โหไกลมากเลยเว้ย อันนี้นะคะเยลลี่ลูกตา
เห็นไหม
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลอง test แล้วก็กินเยลลี่นะคะ
ทั้งหมดเลย
รีวิวดี
ทั้งเยลลี่ทั้ง chocolate เนาะ
รีวิวใช่
เราจะเริ่มจากไหนก่อนดี เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
เอาอะไรก่อนดีก็คือ
ลูกตาเราไว้ที่หลัง
อันนี้ทุกคนไม่รู้ทุกคนเห็นปะเดี๋ยวเราจะมาอันนี้ insert ทีหลังนะ โอเค ก็จะเป็นแบบ มันจะเป็นแบบช็อกโกแลตอะทุกคน แต่ว่ามันมีความเป็นเงาเหมือนเหล็กเว้ย อันเนี้ยทุกคนเห็นปะ
เหมือนเขาเรียกอะไรเหล็กไหลอะ
ก็ ใช่เหล็กไหล เป็นตะกั่วอะไรเงี้ย
<laughs>
เออ ซึ่งมันมีความแปลกก็เลยลองซื้อมากินดูนะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกที่แบบว่าเป็น ลักษณะเหมือนทอง อันเนี้ย
เหมือนเขาเคลือบเอาอะ
นี่ ใช่ มันเป็นแบบเหมือนเคลือบทองอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เงิน อันนี้ก็ทองนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะมาลองกินก่อน
เริ่มที่เงินเนาะ โอเค
เริ่มที่เงินก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ
อุ๊ย มีขนแมวติด
มีคน แมวเต็มบ้านวันนี้
โอเค เริ่ม แข็งมาก
ก็
ปลาหัวหมาแตกไหม
เฮ้ยแข็งทุกคน
แข็งมาก
นะ มันคือช็อกโกแลตหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
อยากเห็นว่ามันเป็นยังไง เหมือนถั่ว เอ้ย ไม่ใช่ถั่ว มันเป็นเหมือนน้ำตาล แปลกๆอ่ะ
มันเป็นน้ำตาลที่แบบว่า เคลือบถั่วอยู่ข้างในอ่ะ
หวานเนาะ
หวาน หวาน
หวานอะ หวานเลยอะ หวานโดดๆอะ
มันใช่ถั่วไหมนะข้างใน
เหมือนไม่ถั่วเนาะ
มันเป็นถั่ว ที่เคลือบน้ำตาลอยู่ นะคะ แล้วก็
แล้วก็เชื่อม
แข็งอะ
แล้วก็เหมือนพ่นสี แต่เป็นสีที่กินได้เนาะ ถ้ากินไม่ได้คงไม่ทำมา
ใช่
อ่ะ ต่อไปเรามา
ต่อไปเป็น อันนี้นะคะ เป็นสีทอง
ทองค่ะ
ใช่ นะคะ <coughs> ติดคอ เดี๋ยวลองมากัดครึ่งหนึ่ง
อืมอืม
ออกหรือเปล่าไม่รู้
อืมแข็งเหมือนกันอ่ะ
โอ้แข็ง
อืม
เหมือนกัน
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะมันจะเป็นแบบ
อันนี้เป็น
วิมิ้นท์
น้ำตาลเคลือบช็อกโกแลตมิ้นท์อยู่ข้างใน
อืม อืมอันนี้อร่อย
อันนี้อร่อย
อืมอืม
อันเมื่อกี้ก็คือแบบแปลกๆนะอันนี้อร่อยใช่ใช่
ใจตรงกันอันนี้อร่อย เป็นมิ้นท์แล้วก็ ตรงขอบขาวๆมันอ่ะเป็นมิ้นท์แล้วข้างในมันเป็นช็อกโกแลตเนาะ ดีอยู่ แต่แข็ง
โอเค แข็ง ก็คือหวานอะหวานแบบหวาน
อืม เอามีทองอีกอันนึงนะ เป็นทองกลมเนี่ยทุกคน
อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามา
ดูมีมูลค่ามากเลยจานนี้ <laughs> ทั้งเงินทั้งทอง
อันนี้เป็น เม็ดทองนะคะ
อือหือ
เห็นไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน
เออ อันนี้นิ่ม
อันนี้รสชาติคือแบบ
เหมือนกาแฟ
อันนี้แย่ อันนี้ไม่ชอบอันนี้คือรสชาติแบบแย่มาก
เปรี้ยวๆอ่ะ มันเสียหรือเปล่า
<laughs> มันมีแบบ ไส้สีดำข้างในอ่ะน่าจะเป็นคล้ายๆแบบ
เหมือนเยลลี่
คล้ายๆเยลลี่
อืม อันนี้อร่อย
แต่ลักษณะมันไม่ได้เหมือนเยลลี่นะ
เป็นเยลลี่แข็งๆอ่ะ
อันนี้ไม่ชอบนะคะ
ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน
ทิ้งเลยเหรอ
อย่างนี้ก่อนอันถัดมา อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบก้อนหินนะทุกคน
หิน
อันนี้นะคะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆหินเลย
อืม
เห็นไหม นี่ <laughs>
อะไร
รสชาติแบบ
อุ้ยเลยเหรอ
เปรี้ยว <laughs> ลองเลียดู
อืม
เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยวทุกคนมันแบบ
เสียหรือเปล่า อ่ะลอง อือหือ
บอกไม่ถูกอ่ะ ที่เคลือบข้างนอกอ่ะมันเปรี้ยวมากนะ
มันก็มีความเปรี้ยวๆอยู่นะ แต่มันเหมือน white choc อ่ะ มันเหมือน white chocolate อะแต่ว่ามันเปรี้ยวๆอะบอกไม่ถูกอะ
เป็น white choc ข้างนอกเหมือนเคลือบ อะไรสักอย่างที่มันมีความเปรี้ยว อยู่ข้างนอกนะคะ แล้วก็มีไส้ข้างในเหมือนกันนะคะทุกคน เนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเป็นไส้อะไร
เฮ้ยแต่มันมีจุดๆด้วยอ่ะ
อุ้ย
มันมีเม็ดๆด้วยอ่ะ
เหมือนเป็นอันนี้ปะ
ข้างในอ่ะ มีเม็ดๆด้วยอ่ะทุกคนมัน
เหมือนเป็นผลไม้อบแห้งข้างใน
เออ
เห็นไหม
มัน น่าจะไม่เห็นแต่ว่า เออเหมือน
เหมือนมะเดื่อฝรั่ง มะเดื่อ
เม็ดสตรอเบอรี่อ่ะ
สตรอเบอรี่เหรอ เฮ้ยอันนี้มันเหมือนมะเดื่อฝรั่งนะ
เม็ด เออหรือมะเดื่อนั่นแหละประมาณนั้นอะเม็ดสีเหลืองๆอะ
สตรอเบอรี่หรือมะเดื่อวะ สตรอเบอรี่ค่ะ เหรอสตรอเบอรี่เหรอ ใช่ เอ๊ะมันเป็นสตรอเบอรี่อบแห้งข้างใน แปลกมาเป็นลูกเลย ไม่ มันมีเม็ดอยู่ข้างใน อ่ะทุกคนละอะไรกันเนี่ย ข้างนอกมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มันมีเม็ดอยู่ข้างใน เหมือนสตรอเบอรี่กวนนะ เหรอ อืม เหมือนมันผลไม้สักอย่างอ่ะ มันเม็ดมันเยอะมากข้างในอ่ะ
นั่นแหละแต่มันเป็นอบแห้งเนาะ
อืม
ข้างในเนาะแล้วข้างนอกเป็น white chocolate
อืม อร่อยนะ
แล้วก็เคลือบด้วยอะไรเปรี้ยวๆ
อืม
แปลกๆ แต่ก็โอเคนะ
อืมอร่อย
โอเคกว่าอันเนี้ย
อ่า
เรียบร้อยไปจานนี้นะคะจานนี้นะคะจะเป็นเจนเยลลี่กับ
อันนี้ครบหมดแล้วนะ มันเป็นโล
มาร์ชเมลโล่
อันนี้ก็คือเป็นเยลลี่นะคะทุกคน นี่เยลลี่
เยลลี่พริก
มีพริก
เขาบอกว่าตอนที่เราไปซื้ออ่ะเขาบอกว่ามันเผ็ด
อืม
มันเป็นเยลลี่ที่เผ็ดนะคะคือเขาไม่ได้ทำเฉพาะแบบว่าเป็นรูปพริกนะเขาบอกว่ามันเผ็ดด้วย เราจะมาลองว่ามันเผ็ดไหม
เดี๋ยวเรามาชิม ใช่มันเป็นเยลลี่ที่มีรสเผ็ดนะคะทุกคนอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อันนี้นะคะ เดี๋ยวดู
เริ่ม กลิ่นก็เยลลี่ธรรมดานะ
อืม เดี๋ยวมาดูว่าแบบเผ็ดหรือเปล่า
เผ็ดไหม
เดี๋ยวมา
เผ็ดของฝรั่งอะ
อืม เผ็ด ได้ มีความ
มีความ แสบๆลิ้นอะ แต่ว่าไม่ได้แบบเผ็ดแบบ
มันได้แบบเผ็ดแบบ
ไม่ได้เผ็ดแบบพริกบ้านเราอะมัน
มันไม่ได้แบบเผ็ดร้อนมันเผ็ดแบบ มีความ
แสบๆลิ้นอะ
ยุบยุบที่ลิ้นนะคะ
ก็แปลกดี
เออ
เหนียวด้วย
อร่อยเออแล้วว่าอร่อย
อร่อยเนาะ
ดีไหม มีความเป็นเหมือนกลิ่นผลไม้แล้วก็ มีความเผ็ด
มันมีสองแบบนะ
อืม
ไม่รู้ว่า เผ็ดเหมือนกันหรือเปล่ามันมีแบบพริกสั้นด้วยนะคะ
พริกสั้นนะคะ
นี่พริกยาวที่เรากินเมื่อกี้
แล้วก็อันนี้ แตกต่างกัน เดี๋ยวเราจะมาลองพริกสั้นนะคะ เผ็ดอยู่ ถ้าแบบกินทั้งหมดแล้วแบบเคี้ยวไปเรื่อยๆอ่ะ เผ็ดเผ็ด
เผ็ดอ่ะ ยิ่งกินก็ยิ่งเผ็ดอ่ะมัน
เหมือนว่าจะขายดีด้วยเนาะเพราะว่า ตอนที่ตักอ่ะ
ใช่
คือมันเหลืออยู่น้อยมากอ่ะทุกคน น่าจะมีคนแบบชอบเยอะ
ชอบ
เหมือนละ
มีเกลือเกลือด้วยนะนิดหนึ่งเกลือหรือน้ำตาล
อันนี้ก็ดูเหมือนแบบเป็นคนละรสชาติ
อืม
อร่อยอยู่
อันนี้เผ็ดกว่า
เผ็ดกว่าเหรอ
อืม รู้สึกว่าอันนี้เผ็ดกว่า คืออันนั้นกัดไปยังแบบเคี้ยวแป๊บหนึ่งอะถึงรู้สึกแต่อันเนี้ยกัดแล้วรู้สึกเลยอะ
เอออันนี้เผ็ดกว่า
อืมอันนี้เผ็ดกว่า
เผ็ดกว่าเอ๊ะหรือว่าเรากินเมื่อกี้แล้วมันก็เลยแบบรวมกันมันก็เลยเผ็ดป่ะนะ
อืม
เออ อันนี้รู้สึกว่ากินแล้วมันเผ็ดกว่า
เผ็ดเลยอะ
<laughs> ต้องให้เอาน้ำนะ
ต้องน้ำละ อืม
แต่อร่อยนะ
อืม
มันก็กินแบบ เพลินๆเรื่อยๆอ่ะ
อืม เริ่มละ
เผ็ดเผ็ดทุกคน
เหงื่อออก
มีความแบบเหงื่อแตก <laughs> มีความเหงื่อแตกตอนนี้
อืมเหงื่อออกจริง อืมแนะนำค่ะใครชอบเผ็ดนะคะไปซื้อ
จริงไว้แบบ หรือซื้อไว้แบบแกล้งเพื่อนก็ได้
พริกนะอืมอืมอืม
ได้
คนพบอะไรแปลกๆใหม่ๆอืม
เผ็ดร้อน เผ็ดจริงทุกคน
อันนี้เผ็ดอะ
เผ็ดเผ็ด เผ็ดจริง น้ำไหม
อันนี้เผ็ดอะ
เอาน้ำไหมเดี๋ยวเอาน้ำให้
น้ำดีกว่าเอาน้ำแป๊บนึงนะ น้ำต้องเข้า นี่เรากินของหวานหรือเรากิน อะไรคะเนี่ย
อันนี้คือแบบเผ็ดร้อนนะคะ
โอเคเราเหลือไข่ดาวหมูเผ็ดเผ็ดอยู่นะเผ็ดเผ็ด เผ็ดจริง
แล้วก็เรามีเป็นไข่ดาวนะคะทุกคน
ไข่ดาวก็น่าจะเป็นเหมือนเยลลี่ธรรมดาเนาะแต่เขาทำน่ารักอะ
ใช่
เขาทำน่ารักอะทุกคนไปโปะกะเพราคือแบบเนียนมาก
เป็น นี่ ไข่ดาวนะคะ เป็นไข่ดาวที่ น่ารักที่จริงมันมีหลายแบบเนาะแต่ซื้อแบบนี้มา
ใช่ใช่ อันนี้ใหญ่สุด
อันนี้ใหญ่สุดใช่มันจะมีแบบอันเล็กๆน่ารัก
อืม
อันนี้ก็คือแบบดูน่ารักอ่ะก็เลยซื้อมา
แต่ว่าอันเล็กๆอะมันจะเป็นไข่เหลืองๆอันนี้แบบดูแบบเหมือนสุด
ใช่ ดูแบบไข่แดงไม่สุกนะคะ
เราจะฉีกมัน
เลยเหรอ
แบบนี้
ขอเจาะไข่แดง
หอม
อร่อย
อืม <coughs> ยังติดเผ็ดอยู่
ติดเผ็ดจริง
อืม อืมหอมดี บอกไม่ถูกว่ามันรสอะไรอะแต่มันหอมอะ
อร่อย
สีแดงเหมือนกันไหมไข่แดง
กัดเลยก็ได้มั้ง <laughs> นี่กัดเสียแดงมา
อืม เหมือนกันเขาใส่สี
อร่อย
รสชาติเหมือนกันตรงสีแดงกับสีขาวอะ
อันถัดไป
ต่อไป มัชเมลโล่เราก็
อันนี้น่าจะแบบว่า
ทั่วไปเนาะ
ทั่วไปจะเป็นแบบ แค่ซื้อมาลองมันยาวมากเลย
ยาวมาก
มันเป็นอย่างเงี้ย มันยาวมากนะคะเดี๋ยวเราจะมา
เหมือนผ้าที่แบบม้วนแล้วบิด
จริงเดี๋ยวเราจะมาแบบแบ่งครึ่งดีกว่า
โอเคจัด
มา ดึง
เลย
ชักเยอะ
หนึ่งสองสาม
เอ๊ะ
มาค่ะ
อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนมัสเมลโล่นะคะ
มันคือมัชเมลโล่แหละ
ใช่
ต้องเผาไฟก่อนไหม
เอ้ยเลยเหรอ
ไม่ต้องนะ
มันก็เหมือน
เอาบางคนเห็นเขากินแบบมัชเมลโล่แบบ จี่ไฟไงแล้วก็
แต่นี้ไม่ต้องก็ได้มั้งไม่รู้เลยอ๋อเฮ้ยอันนี้มันเป็นแบบเทียนหอมไง
ไม่ใช่เราเล่น มัชเมลโล่ทั่วไปค่ะ
ก็เหมือนแบบทั่วไป
อืม อืม
อร่อย
อืม
อร่อยนะ กินแบบเพลินๆอะไรเงี้ย
เอาเก็บไว้ก่อน
โอเคเต็มปากแล้วอ่ะ
<laughs> จะอิ่มแล้วเนี่ย <coughs> กินแค่ของหวานก็อิ่มแล้วเนี่ย ขนาดยังแบบกินไม่หมดนะ เราต้องมาลองของเด็ดของดังแล้วล่ะ ลูกตา
เยลลี่ลูกตานะคะ
เห็นไหม เหมือนวันฮาโลวีนนิดนึง
ใช่
เราซื้อมาหลายสีเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองว่ามันเหมือนกันไหม
ที่เราเจอมันมีทั้งหมด4สีเนาะ
ใช่
มีสีฟ้าสีแดง สีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะ แต่เรามาลองสีอะไรกัน
สีแดง
สีแดง
เอาสีแดงก่อน
โอเค
ต้องแกะก่อนนะอันนี้มันเป็นแบบว่าเขาแพ็คมาเลยนะคะลูกละอัน
อุ้ย ใช่
โอ้โหมันต้องแกะ
อ๋อ <coughs> คือตรงเส้นเลือดอ่ะ มันเป็นกรอบมัน
ใช่เป็นขอบ
ไม่มี
มันก็อุ้ยหอม
อุ้ยดึงๆอ่ะ
มีความดึงๆนะคะ
อุ้ย ดึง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 
ดึงๆมันเป็นดึงๆอย่างเงี้ย
นิ่ม
ดึง
ๆจากน่ากลัวเป็นน่ารักเลยอ่ะ
ๆจริง มาเดี๋ยวเราดูว่า
<laughs> อ่ะ เริ่ม
ไส้อะไรนะคะ
อืม อืมไม่ใช่
มีไส้อยู่ข้างใน
ก็สีแดงก็คงน่าจะเป็นแบบสตรอเบอรี่ อืม
มีความเปรี้ยว เห็นไหมทุกคนไม่รู้ทุกคนเห็นปะ อุ๊ย
อืมเปรี้ยวๆเอ้ย
ย้อย
เปรี้ยวๆอ่ะเป็นสตรอเบอรี่อะแหละ
อืม
แล้วก็ ไอ้ตรงสีขาวมันก็จะเป็นแบบ เยลลี่ธรรมดา
อืม
ดึงๆอ่ะ
อืม
อืม แต่ก็อร่อยดีนะ เปรี้ยวๆหวานๆอืม ไปแล้วทั้งลูก
หมดแล้วนะคะ มาลองสีอื่นไหม
เสียดิ <coughs> เขียว
สีเขียวไหม
เขียว
มา ต่อไปสีเขียวนะคะ
ลุ้นกันสิมันน่าจะเป็นไส้อะไรสีเขียวก็น่าจะเป็น แอปเปิ้ลนะ
อาจจะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอันนี้ติด มีความแบบนุ่มนิ่มหยุ่นหยุ่น
ถ้าดูแต่ฝั่งสีขาวเหมือนไข่เลยเหมือนไข่ต้ม
จริงเออใช่ใช่มีความเหมือนไข่ต้มนะคะ ดื๋ย
มา
มา
1 2 3อ้าวสีแดงอ่ะ
ไส้เหมือนกันอ่ะ โอ้โหมันก็คือเป็นไส้สีแดงเหมือนกันเลย
ไส้เดียวกันอ่ะ
แค่แบบ
คุณหลอกดาว
<laughs>
เอาแล้ว
เป็นไส้สีแดงเช่นกันนะคะ คิดว่าคงไม่ต้องไปต่อแล้วเพราะว่า
มันก็คงน่าจะแดงหมด
ขนาด สีเขียวก็คงแบบมันก็เป็นสีแดงเช่น คิดว่าไม่ต้องไปต่อแล้ว
เหมือนกัน ไส้เดียวกัน
ใช่ไส้ รสชาติเดียวกันเลย
แล้วดูเหมือนจะแพงสุดด้วยนะอันลูกตาเนี่ย นะคะคุณหลอกดาว
เกรียง
หลอกแล้วหนึ่งดู
แต่ไส้ข้างในคืออร่อย
อร่อยเปรี้ยว
มาเรามาให้คะแนนกันดีกว่า
ๆ